แต่นี้มีถามป่าไม้นะฮะโดยตรงเลยว่าตอนนี้ มีหนังสือขออนุญาตไหมครับ ตัดนะฮะ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมถือว่าผิดเลยใช่ไหม
ครับผม ครับถือว่าผิดก็คือตรวจยึดอย่างนี้แหละครับ
ตรวจยึดนะฮะครับครับครับ
คือของกลาง
ครับ
ทางป่าไม้เขาตรวจยึดแล้วก็ขอรับ ไปเก็บรักษา
ครับครับ
แล้วก็เพราะว่าในส่วนของตำรวจเองเนี่ยมันไม่สามารถจะเก็บรักษาได้
ครับ
ก็เลยมอบของกลางให้เขาไปเก็บรักษาโดยระเบียบอยู่แล้ว
ครับ โดยใช้กฎหมายของกฎหมายป่าไม้ใช่ไหมฮะ
ไม่ มันมีระเบียบว่า คือของกลางมันสามารถไปให้ป่าไม้เก็บนั่นแหละถ้าเป็นกรณีที่เป็นไม้นะ
ครับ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 
แล้วไปชาวบ้านที่ขอไปดูได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยนะครับ
ไม้มา เอาไม้ไปเก็บไปใช่ไหมฮะ
ครับผมเมื่อวานก็มาเที่ยวนะ
มาเที่ยวหนึ่งไปต้องไปเก็บไว้ที่ไหนครับเนี่ย
ไปเก็บไว้ที่หน่วยป้องกันนะนี่รถหกล้อกำลังมา
โอ้ครับ เป็นของกลางใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตอนนี้คือตกเป็นของกลางใช่ไหมไม่ได้เป็น
ครับเป็นของกลาง
เขาไปไว้ที่ป่าไม้อะไรนะฮะป่าไม้พนอมเขต
ครับผมหน่วยป้องกันรักษาป่าที่นพ.1
อ๋อนะ
พนอมครับผม
พนอม โอเคครับครับครับ